คอลัมน์คนปลายซอย ประจำวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากทรัมป์ถึงอนุทิน ทรัมป์ย่ามใจ หลังปล้นยึดประเทศเวเนซุเอลา จับตัวประธานาธิบดีมาดูโรและภรรยาไปสำเร็จโทษที่สหรัฐแล้ว อิหร่านเป็นรายต่อไป ทรัมป์โพสต์ผ่าน Truth Social ว่า If Iran shoots and violently kill peaceful protester, which is their custom, the United States of America will come to their rescue. We are locked and loaded and ready to go. Thank you for your attention to this matter, President Donald J. Trump. เพราะขณะนี้ อิหร่านพบวิกฤตเศรษฐกิจอย่างหนัก ค่าเงินเรียลตกต่ำ สินค้าแพง ประชาชนเดือดร้อน จึงเกิดจราจลไปทั่วและปะทะกับตำรวจ จนมีผู้เสียชีวิตเกือบสิบราย ทรัมป์ตำรวจโลก จึงใช้สถานการณ์นี้ประกาศ ถ้าอิหร่านยังสังหารผู้ประท้วงอย่างสันติต่อไป สหรัฐจะเข้าไปช่วยเหลือ เราเตรียมพร้อมที่จะลุยเต็มที่แล้ว เอาละสิ โลกทั้งใบไฟลุกท่วม เล่นกับเวเนซุเอลานั้นไม่ยาก แต่ถ้าทรัมป์เล่นกับอิหร่าน บอกได้เลย เรื่องนี้ยาว พร้อมขยายเป็นสงครามโลกครั้งที่สาม ไม่คุยละ เรื่องสงคราม ผมเสียว กลัวตายก่อนได้เลือกตั้ง แปด กุมภาพันธ์ หกเก้า เลือกตั้งรอบนี้ ตัวนายกแบเบอร์ ลุ้นกันเพียงว่าพรรคไหนจะได้ร่วมรัฐบาลบ้างเท่านั้น ที่ผมว่าตัวนายกแบเบอร์ไม่ใช่หมอดูบอก แต่เป็นหมอรักษาคนเขาบอกตามหลักวิชาการ ผมเห็นว่าขลังดี จึงนิมนต์มาให้อ่านกันซะเลย ประชาคมแพทย์ วิเคราะห์ว่าที่นายกด้วยกรอบ เอ็ม บี ที ไอ เพื่อทำนายว่าใครมีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรีมากที่สุด ในวงเล็บ เชิงโครงสร้างอำนาจจริง โดยไม่คำนึงถึงแบ็กกราวด์ของพรรค ความดีความเลวของคนในพรรค และวีรกรรมทั้งหลายของพรรค ไม่เชียร์ แต่วิเคราะห์จากกรอบ เอ็ม บี ที ไอ Myers-Briggs Type Indicator เป็นแบบทดสอบบุคลิกภาพที่ได้รับความนิยมทั่วโลก โดยใช้ตัวอักษร สี่ ตัวเพื่อแบ่งคนออกเป็น สิบหก ประเภท เอ็ม บี ที ไอ กับภาวะผู้นำการเมืองไทย อ่านลักษณะ อำนาจ โอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีของแคนดิเดตทั้ง สี่ คน ลักษณะการคิด รูปแบบภาวะผู้นำ ความเข้ากันได้กับระบบการเมืองไทยจริง และปิดท้ายด้วยการประเมินว่า ใครมีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรีมากที่สุด ทำไมต้อง เอ็ม บี ที ไอ ในการเมือง เอ็ม บี ที ไอ ไม่ได้บอกว่าใครดีเลว แต่ช่วยอธิบายว่าใครถนัดคุมเกม ใครถนัดยึดหลัก ใครถนัดออกแบบระบบ และใครคือรัฐบุรุษ ซึ่งสำคัญมาก เพราะการเมืองไทยไม่ได้เลือกคนที่ดีที่สุด แต่เลือกคนที่เข้ากับระบบมากที่สุด หนึ่ง อนุทินชาญวีรกูล เอ็ม บี ที ไอ โดยประมาณ อี เอส ที พี ลักษณะเด่น นักคุมเกม นักเอาตัวรอด นักต่อรอง วิเคราะห์ลักษณะ E Extroversion พลังมาจากเวที เครือข่าย และการเจรจา S Sensing สนใจผลลัพธ์ที่จับต้องได้มากกว่าอุดมการณ์ T Thinking ตัดสินจากผลประโยชน์และอำนาจ P Perceiving ปรับตัวเร็ว ไม่ยึดสูตรตายตัว ภาวะผู้นำ อนุทินคือผู้นำแบบ power broker ไม่ถามว่าควรทำอะไร แต่ถามว่าอะไรทำให้คุมเกมได้และอยู่รอด จุดแข็งจุดอ่อน จุดแข็ง อยู่รอดในรัฐบาลผสมได้ดี อ่านเกมเร็ว ตัดสินใจไว จุดอ่อน ขาดภาพประเทศระยะยาว ไม่เห็นภาพความเปลี่ยนแปลงหรืออนาคตประเทศที่ชัดเจน หลักการเปลี่ยนตามสถานการณ์ การคำนึงถึงคุณธรรมเป็นอันดับรอง โอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีสูงที่สุด ในวงเล็บประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหตุผล ระบบการเมืองไทยให้รางวัลกับผู้นำสาย อี เอส ที พี เพราะสามารถต่อรองเสียง คุมพรรคร่วม ประคองเสถียรภาพเฉพาะหน้าได้ สรุป ถ้าถามว่าระบบนี้จะเลือกใคร ระบบเลือกอนุทิน แต่ระบบจะยังเหมือนเดิม และไม่ได้ให้คำตอบว่าประเทศชาติจะเดินต่อไปอย่างไรที่ต่างจากเดิม และยังคงเป็นการเมืองที่ไม่ยึดถือระบบคุณธรรมเป็นเรื่องสำคัญที่สุด สอง ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ เอ็ม บี ที ไอ โดยประมาณ ไอ เอ็น เอฟ เจ ลักษณะเด่น นักปฏิรูป ผู้นำเชิงคุณค่า วิเคราะห์ลักษณะ I Introversion สุขุม คิดลึก ไม่เล่นการเมืองจำเจ N Intuition มองโครงสร้างและอนาคต F Feeling ขับเคลื่อนด้วยหลักการและจริยธรรม J Judging มีกรอบ มีทิศทางชัด ภาวะผู้นำ ณัฐพงษ์คือ Visionary Reformer เชื่อว่าประเทศต้องมีหลักก่อนมีอำนาจ จุดแข็ง และจุดอ่อน จุดแข็ง Moral Compass ชัด สอดคล้องกระแสไม่เอาเทา จุดอ่อน ไม่ถนัดเกมหลังบ้าน โดยเฉพาะเมื่อหลังบ้านตัวเองรั่ว มีความไม่กล้าตัดสินใจ บีบให้ทีมงานลาออกเพื่อรับผิดชอบ ความไม่เด็ดขาดที่อาจจะมองว่าเป็นความเมตตา เราแนะนำว่าต้องมี political accountability มากกว่านี้ จุดอ่อน เสี่ยงถูกบดในสนามอำนาจจริง โอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีปานกลาง ในวงเล็บประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขที่ต้องเกิด พรรคได้เสียงนำชัด ซึ่งณชั่วโมงนี้โอกาสน้อยมาก กระแสสังคมต้องหนุนคุณธรรมแรงมาก ประชาชนยอมแลกเสถียรภาพระยะสั้น สรุปณัฐพงษ์คือ พี เอ็ม ที่ประเทศต้องการในอุดมคติ แต่ยังต้องพิสูจน์ว่าชนะระบบได้หรือไม่ และต้องปรับภาวะการเป็นผู้นำให้เด็ดขาดมากกว่านี้ สาม ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์ เอ็ม บี ที ไอ โดยประมาณ ไอ เอ็น ที เจ ลักษณะเด่น ผู้ออกแบบระบบ Technicating Architect วิเคราะห์ลักษณะ I ทำงานลึกหลังบ้าน N คิดเป็นผังเป็นฉากทัศน์ T เหตุผลนำอารมณ์ J มีโครงสร้างและวินัยสูง ภาวะผู้นำ ยศชนันเชื่อว่าถ้าโครงสร้างดี คนไม่ต้องดีมาก ระบบก็ยังเดินได้ จุดอ่อนจุดแข็ง จุดแข็ง เหมาะกับการปฏิรูประบบรัฐ ไม่หวั่นแรงกดดัน จุดอ่อน ขาดชาริสมามวลชน ไม่เหมาะกับสนามเลือกตั้ง ยังถูกครอบงำโดยผู้นำพรรคตัวจริง ขาดภาวะผู้นำและการแสดงตัวเอง และถือว่ามีภาวะผู้นำน้อยที่สุดในสี่คน ด้วยคำว่าฮีโร่ในดวงใจคือทักษิณชินวัตร หากแสดงตัวตนที่ตัดขาดจากการครอบงำที่ชัดเจน และมีบุคลิกที่มี charismatic มากกว่านี้ และพ้นจากเงาของตระกูล ก็นับเป็นผู้นำรุ่นใหม่ที่น่าสนใจในไอเดีย โอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีต่ำมาก น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่คือหนึ่งในคนที่ประเทศไม่ควรขาด ในบทบาทรองนายก Reform Lead สมองหลังบ้าน โดยเฉพาะใน field ทางวิชาการหรือสาธารณสุข หากเป็นตัวของตัวเองในทางวิชาการได้ สี่ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เอ็ม บี ที ไอ โดยประมาณ E N F J ลักษณะเด่นรัฐบุรุษผู้นำเชิงจริยธรรม วิเคราะห์ลักษณะ E สื่อสารดี สุภาพ N มองภาพใหญ่และสถาบัน F ให้ความสำคัญกับคุณธรรม J เคารพกติกา ภาวะผู้นำ อภิสิทธิ์คือ Statesman Leader เหมาะกับช่วงเปลี่ยนผ่านและการประนีประนอมเชิงหลักการ จุดแข็งจุดอ่อน จุดแข็ง ความน่าเชื่อถือสูง เป็นมาตรฐานคุณธรรม จุดอ่อน ไม่ถนัดการเมืองดิบ จุดยืนที่เปิดเผยอย่างรวดเร็วเป็นการปิดกั้นการต่อรองและโอกาสทางการเมืองในการร่วมรัฐบาล ทำให้โอกาสก้าวสู่อำนาจทางการเมืองลดน้อยลง แพ้เกมกับผู้ไม่เล่นตามกติกา การแสดงความเป็นสุภาพบุรุษที่ไม่ยึดติดกับตำแหน่ง มีผลให้พรรคมีพลวัตที่เปลี่ยนแปลงเร็วเกินไป และอาจล่มง่าย ถ้าพรรคไม่แข็งแรงพอ ต้องมีฝ่ายยุทธศาสตร์ที่อ่านเกมขาดกว่านี้ แต่ฝ่ายยุทธศาสตร์ก็ต้องมีคุณธรรมด้วย โอกาสเป็นนายกรัฐมนตรี ปานกลางค่อนไปทางต่ำ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเกิดได้เมื่อประเทศตันและต้องการ พี เอ็ม ทางออก ตารางสรุป บุคคล เอ็ม บี ที ไอ ลักษณะผู้นำ โอกาสเป็น พี เอ็ม อนุทิน อี เอส ที พี คุมเกม โอกาสเป็นนายกสูงสุด ณัฐพงษ์ ไอ เอ็น เอฟ เจ คุณค่า โอกาสเป็นนายกปานกลาง ยศชนัน ไอ เอ็น ที เจ ออกแบบระบบ โอกาสเป็นรองนายกหรือเป็นทีมนโยบายสูงกว่าเป็นนายก อภิสิทธิ์ อี เอ็น เอฟ เจ รัฐบุรุษ โอกาสเป็นนายกปานกลางหรือค่อนไปทางต่ำ บทสรุปแบบไม่อ้อมค้อม สำหรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของไทย ระบบการเมืองไทยวันนี้เลือก อี เอส ที พี แต่ประเทศจะรอดระยะยาวต้องพึ่ง อี เอ็น เอฟ เจ กับ ไอ เอ็น ที เจ ความขัดแย้งจริงจึงไม่ใช่ตัวบุคคล แต่คือระบบที่ไม่เปิดพื้นที่ให้ผู้นำสายคุณค่าเติบโต คำถามสุดท้ายจึงไม่ใช่ใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี แต่คือเราจะยอมให้ระบบนี้เลือกผู้นำแบบเดิมซ้ำไปอีกนานแค่ไหน ทีมการเมืองประชาคมแพทย์ ท่านล่ะ อ่านแล้วมีความเห็นว่าไง เปลวสีเงิน